ขอลานะไปอืมเสียงก็ไ hmm. ม <laughs> ่ไ <Yum> ด <meio pense> ้เปิดอีกอืม 아이 아이 니아 ขอเนี่ยไม่ได like, ้เลยไม่ได้นี่กูไม่เล่นต่อยในเกมเพี้ยนี่อมาหน่อยโอ้โหสามสิบใบสุดท้ายแล้วโอ้โหหมดกันกูเก็บมา บูไยโอ้โหมันจะยากเย็นอะไรขนาดน,นั้นเอเดดายังไม่ออกเลยมาหน่อยโอ้โหไอ้ชี่อะโอ้โหไอ้สัต์เอ้ใบ,บสุดท้ายอะไรย้ย 亏。